เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game และในคลิปนี้ผมจะมาจัดอันดับ tier list ผลปีศาจที่ใช้ในการฟาร์ม stat ได้ดีที่สุดนะครับมาดูซิว่าจะมีผลปีศาจผลไหนบ้างนะครับที่ได้เข้าสู่ระดับ เอส เอส นะฮะฟาร์มเองก็เหนื่อย Robux ก็หมดสงสัยต้องใช้บริการร้าน Devil Noob Shop ร้านรับฟาร์ม map Roblox และยังมีบริการรับเติม Robux แท้ rate ห้าเติมโคตรเร็วด้วยโหโคตรดีถ้าอยากใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
โห โคตรดี Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว โอเคครับผมจะมาเริ่มตั้งแต่ผลแรกเลยดีกว่านะครับผลไฟตื่นนั่นเองนะครับผมคิดว่าเป็นผลปีศาจผลหนึ่งเลยที่ใช้ในการฟาร์ม stat ได้โคตรดี skill เยอะนะครับ skill ต่างๆเนี่ยใช้ stamina เยอะเช่นกันนะครับไปครับผลแรกฮะนี่เลยผลปีศาจผลต่อไปผลน้ำแข็ง วี หนึ่ง นั่นเองนะครับเป็นผลปีศาจที่ skill เคลื่อนที่น้อยมากๆนะครับมี skill ให้ฟาร์ม stat เยอะด้วยนะครับผมจะจัดให้อยู่ในระดับ A เช่นกันกับผลไฟตื่นเลยนะครับผลต่อไปผลอุ้งมือนั่นเองนะครับ skill เยอะ skill เคลื่อนที่ไม่มีเลยนะฮะและใช่ครับผลอุ้งมืออยู่ในระดับ A นั่นเองนะครับและผลปีศาจผลต่อไปผล smoke นั่นเองนะครับเป็นผลปีศาจที่ skill เยอะ skill เคลื่อนที่ไม่มีเลยนะฮะอยู่ในระดับ A นะครับผลต่อไปนั่นก็คือผลสายฟ้าที่ไม่ตื่นนั่นเองนะครับจะได้ระดับ A นะครับ skill เคลื่อนที่ไม่มีเช่นกันนะครับผลต่อไปเป็นผลทรายนั่นเองนะครับอยู่ในระดับ A นะครับโอ้โหระดับ A นี่แบบแน่นแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับผลปีศาจผลต่อไปผลบากี้นั่นเองนะครับเนื่องจากมันมี skill เคลื่อนที่ผมจะให้อยู่ในระดับ B นะครับอืม skill มันเยอะ cooldown น้อยนะฮะระดับ B ไปครับผมใช้ได้ครับผลปีศาจผลต่อไปผล dark นั่นเองนะครับ skill เยอะนะครับแต่ว่า cooldown skill นานนะฮะดังนั้นอยู่ในระดับ B นะครับผลต่อไปนั่นก็คือผลแมกมาไม่ตื่นนั่นเองนะครับตอนแรกผมจะให้อยู่ในระดับ A แล้วนะครับแต่เนื่องจากมันมี skill เคลื่อนที่ครับจะไปอยู่ในระดับ B นั่นเองนะครับผลต่อไปผลแมกมาตื่นนั่นเองนะครับมันฟาร์ม stat ได้โคตรจะดีเลยนะครับดังนั้นผลแมกมาตื่นครับคุณผู้ชมครับระดับ เอส เอส ไปเลยครับผลต่อไปผลสตริงนั่นเองนะครับผลด้ายนั่นเองอยู่ในระดับ C ไปเลยนะครับแหม ดันใช้ stamina น้อยนะฮะและผลปีศาจผลต่อไปผลเกียร์ห้าของผลยางนั่นเองนะครับนิกะนั่นเองระดับ C ไปครับคุณผู้ชมครับผลต่อไปผลมังกรนั่นเองตอนแรกผมจะให้ในระดับ S บวกแล้วนะครับแต่เนื่องจาก skill ต่างๆเนี่ยแอนิเมชันค่อนข้างจะนานนะครับดังนั้นผมจะจัดให้อยู่ในระดับ S เท่านั้นเองนะครับผลต่อไปเป็นผลแม่เหล็กนะครับไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับอยู่ในระดับ S ไปเลยครับ skill เยอะแอนิเมชัน skill เนี่ยเร็วมากๆนะครับผลปีศาจผลต่อไปผลด้ายตื่นนะครับเป็นผลปีศาจที่ skill เยอะและแอนิเมชัน skill ค่อนข้างจะน้อยนะครับระดับ S ไปเลยครับอืมเป็นผลที่ดีมากๆผลปีศาจผลต่อไป ผล barrier แหละ skill มันน้อยจัดๆเลยนะฮะจะอยู่ในระดับ D นั่นเองนะครับผลต่อไปเอาผลนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับผลระเบิดนั่นเองนะครับ skill โคตรน้อยมี skill ที่เราจะเสียเลือดด้วยนะครับผมจัดให้อยู่ในระดับ E นะฮะผลต่อไปเลยดีกว่านะครับผลโอเปนะครับใช้ skill ได้ต่อเนื่องนะครับเอาเป็นระดับ S บวกก็พอนะครับผลต่อไปผลไฟปกติละกันนะครับผลไฟตื่นระดับ A แล้วผลไฟปกติจะระดับอะไรหนอระดับ C นั่นเองนะครับผลต่อไปผลเวนอมนั่นเองระดับ D ครับแอนิเมชันของ skill เนี่ยมันนานมากๆนะครับผลต่อไปผลสั่นปกตินะครับ skill สึนามิใช้งานโคตรจะนานอยู่ในระดับ C ไปเลยครับผลต่อไปผลฟินิก วี หนึ่ง นะจ๊ะตึงๆระดับ D ไปครับอยู่ข้างเวนอมไปเลยนะฮะผลต่อไปครับผลสโมกตื่นนั่นเองแอนิเมชันนานมากๆนะครับระดับ E นั่นเองผลต่อไปผลยางยืดนั่นเองนะครับผมจะนับรวมเกียร์หนึ่งและเกียร์สองไปในตัวเลยนะ S บวกไปเลยครับตบมือ skill แอนิเมชันมันน้อยมากๆนะครับและถ้าแปลงร่างเป็นเกียร์สองนะครับ skill ต่างๆแอนิเมชันจะลดด้วยผลปีศาจต่อไปเป็นผลยางยืดเกียร์สี่นะครับระดับ C ไปเลยครับ เนื่องจาก skill มันแอนิเมชันโคตรจะนานเลยนะครับนึกถึง skill คิงคองกันสิครับคุณผู้ชมครับและผลต่อไปเลยละกันผลโมจินั่นเองนะครับระดับ C เช่นกันนะครับ skill ที่มันหมุนๆนะคุณผู้ชมครับแอนิเมชันโคตรนานกว่าจะง้างเสร็จนะฮะผลต่อไปนี่ผลในตำนานเลยครับคุณผู้ชมครับผลล่องหนนั่นเองไม่ต้องพูดถึงระดับ F เลยนะครับผลต่อไปผลพระนั่นเองนะครับ skill มันเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าแอนิเมชันมันเยอะนะครับระดับ E ไปเลยครับผลปีศาจผลต่อไปผลฟินิก วี สอง นะครับระดับ E นะครับ skill มันใช้จริงๆได้แค่สอง skill เองนะครับโคตรน้อยเลยนะครับคุณผู้ชมครับผลต่อไปผลแสง วี สอง นะครับผลนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับ S บวกแต่ถ้าใช้ bug เมื่อไหร่แล้วก็ฟึบไปเลยฮะระดับ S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  ไปเลยฮะคุณผู้ชมครับมันเก่งเกินผลต่อไปผลสายฟ้าตื่นตึงๆนะครับระดับ E นะครับตามนั้นนะครับ skill เยอะก็จริงแต่ว่าแอนิเมชันมันนานไปหน่อยนะครับผลต่อไปผล Gravity แรงโน้มถ่วงนะครับระดับ D ครับมี skill เคลื่อนที่แอนิเมชันการใช้ skill จะนานมากๆนะฮะผลต่อไปผลสั่น วี สอง นั่นเองนะครับน้องๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นผลปีศาจที่ skill เยอะนะครับ S บวกไปเลยครับเป็นผลที่ฟาร์ม stat ได้ดีมากๆผลต่อไปผลน้ำแข็ง วี สอง นะครับเป็นผลที่ถูกลืมเลยก็ว่าได้นะตอนนี้นะครับผลนี้นะครับ S บวกครับมี skill เยอะและ skill ต่างๆใช้งานโคตรเร็วเลยนะฮะใช้ปุ๊บออกปั๊บใช้ปั๊บออกปุ๊บเลยนะฮะผลต่อไปเลยแล้วกันนะครับผลแสง วี หนึ่ง นะครับระดับ C ไปครับคุณผู้ชมครับ skill มันน้อยผลต่อไปเลยแล้วกันนะครับผลแก๊สนั่นเองนะครับระดับ D ไปครับคุณผู้ชมครับ skill เนี่ยแอนิเมชันมันนานมากจริงๆนะครับและ skill มันหน่วงด้วยนะครับผลสุดท้าย ผลโซฟลุตนั่นเอง ผลบิ๊กมัมนะครับ ระดับ S นะครับคุณผู้ชมครับ skill มันเยอะแอนิเมชันมันเร็วนะครับ ก็โอเคครับ หมดแล้วนะครับสำหรับผลปีศาจที่ผมนำมาใส่ใน tier list นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ข้อมูลอ้างอิงเนี่ยผมจะแปะไว้บนจอแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนได้ทดสอบแล้วนะครับว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับในการจัด tier list นะฮะผมไม่ได้แบบพูดมั่วๆนะฮะข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ อย่างเช่นผลแมกมาที่มันได้ในระดับ เอส เอส แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันฟาร์ม stat เอ็กซ์ พี เนี่ยต่อ หนึ่ง นาทีนะครับได้ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ถ้าอยากให้จัด tier list ของดาบนะครับ ดาบไหนฟาร์ม stat ได้ดีที่สุดนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆแล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ